เลาะนั่นแหละ
เลาะบ่ได้แล้ว
เป่าท่าเพาะถอดก่อน มันสิไหล
ขอท่าบางๆ
วิดีโอ
ถ่ายวิดีโอฮะ
อยากจะร้อง คำปานจะเหมือนว่า
เนี่ย การปูหลังคา การปูหลังคาบ้านในอเมริกา
ครับผม
ใครไม่เคยเห็นในรอบ 20 ปีมีโอกาสมาเห็นนะ
เมืองไทยทำสังกะสี
เมืองไทยสังกะสีกระเบื้อง
ง่ายกว่าเยอะ
ตา แต่นี่เขาปูง่ายๆเลยนะครับ ใช่ไหม ดู นี่ก็ทายางมะตอยนะ ฝั่งนี้ก็ช่างเจ้าของบ้านฮะ ฝั่งนี้ คุณปุ๋ยพร้อมด้วยช่างโยมวีมาช่วย ใกล้เสร็จแล้วครับเนี่ย นี่ช่างภาพขึ้นมาถ่ายกันบนหลังคากันเลยนะฮะ มองเห็นวิว
ระวังร่วงนะครับ ตรงนั้นมีรู
อ๋อ ตรงนี้นะ ยังไงก็ใกล้จะเสร็จแล้ว โครงการนี้สร้างบ้านเพื่อที่อยู่อาศัย